เรามาตะลุยโจทย์สอบเข้าม.4 กันต่อนะครับ EP ที่ 60 แล้วนะครับ เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของ 376 ส่วน 990 นะ บวกกับ 3.645 แล้วก็มีจุดอยู่ข้างบนนี้เนาะ2จุด ก็คือทศนิยมซ้ำนั่นเองนะครับ เราจะอ่านว่าเป็น 3.64545 ซ้ำเนาะเขาบอกให้เราตอบในรูปของเศษส่วนนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เขาเรียกเป็นทศนิยมซ้ำนะครับ การที่จะหาผลลัพธ์เราก็ต้องจัดรูปถูกไหมฮะ อันนึงเป็นเศษส่วน อันนึงเป็นนิยมซ้ำเราก็ต้องจัดรูปให้มันอยู่ในหน้าตาเดียวกันก่อนถูกไหมเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมซ้ำหรือเปลี่ยนทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนก่อนเนาะเราถึงจะมาบวกลบกันได้นะครับแต่จากโจทย์เนี้ยเขาต้องการให้เราตอบในรูปเศษส่วนเนาะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะเปลี่ยนตัว 3.64545 ซ้ำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะครับ สิ่งที่เราทุกคนต้องรู้นะครับเศษส่วนกับทศนิยมคือพูดง่ายคือสิ่งเดียวกัน เขียนเศษส่วนย่อมไปเขียนในรูปของทศนิยมได้เสมอเนาะทศนิยมสามารถเปลี่ยนในรูปเป็นในรูปของเศษส่วนได้เสมอนะครับ สำหรับทศนิยมซ้ำนะครับ หลักการที่จะเปลี่ยนในรูปของเศษส่วนเนาะ3ด้านหน้านี่เป็นจำนวนเต็มเราก็จะเขียนเหมือนเป็นจำนวนคละก็คือ3อยู่ด้านหน้า ส่วนทศนิยมนะ645นี่615นะ645 45ซ้ำนะครับ การที่มีทศนิยมซ้ำหลักการก็คือให้เราเขียนตัวหลังทศนิยมลงมาก่อนเลยเป็นตัวเศษก็คือ645เนาะ แล้วให้เราลบ ด้วยตัวเลขที่ไม่ซ้ำนะครับ จากโจทย์เนี่ย645ตัวเลขที่ไม่ซ้ำคือเลข6ถูกไหมครับ ให้เราลบ6ไปเนาะจาก645นะครับ ก็กลายเป็นตัวเศษจะได้เป็น645ลบ6ส่วนตัวส่วนนะครับ จะใส่เลข9กับ0เนาะโดยเลข9จะใส่เท่ากับจำนวนตัวที่ซ้ำเห็นไหมมันเป็นทศนิยม3หลักใช่ไหมฮะซ้ำ2หลักเราจะใส่9ไป2ตัว ไม่ซ้ำอยู่1หลักก็จะใส่0ลงไป1ตัว เพราะฉะนั้น 3.64545 ซ้ำเนี้ยเมื่อเราเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เป็น3เศษ645ลบ9ก็จะได้เป็น639ส่วนด้วย990นั่นเอง โอเคนะ นี่ก็คือการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้อยู่ของเศษส่วนนะครับคราวนี้เราก็สามารถมาบวกกันได้แล้วนี่นะครับ แล้วก็ตัวส่วนก็เป็นส่วนเดียวกันเนาะที่จะไม่ตัดทอนนะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนเดียวกันพอดีเลยเห็นไหมเป็น376ส่วน990นะครับบวกกับ3เศษ639ส่วน990เนาะ อ่ะไอ้จำนวนเต็มที่อยู่ด้านหน้าเราก็เขียนแยกไว้เศษส่วนก็บวกเศษส่วนถูกไหมตัวส่วนการบวกเศษส่วนส่วนเดียวกันก็เศษมาบวกกันนะส่วนก็เป็น990เศษก็เป็น376ไปบวกกับ639นะครับบวกกันได้เป็น1015เนาะ เสร็จแล้วเราจะเห็นว่า1015เนาะส่วน990เนี่ยมันเป็นเศษเกินอยู่ถูกไหมครับเนาะเราก็เขียนเป็นจำนวนค่าต่อได้นะเอา990ไปหาร1015ถูกไหมตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็ได้เป็น1ถูกไหม แล้วก็พอ990ไปลบ1015ก็เหลือเศษ25เนาะเพราะฉะนั้นก้อนนี้นะครับมันก็จะได้เป็น1เศษ25ส่วน990ถูกไหม เอา990ไปหารนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น1มันก็เหมือนเป็นจำนวนเต็มเนาะบวกกับ3ก็ได้เป็น4คำตอบสุดท้ายก็ได้เป็น4เศษ25ส่วนด้วย990นั่นเองตรงนี้ตัดได้แล้วค่อยมาตัดตรงนี้นะเอา5หารได้นะครับ5หาร25ก็ได้5เนาะ5หาร990ก็ได้เป็น198เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือ4เศษ5ส่วน198นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ จะต้องใช้ความรู้เรื่องของการเปลี่ยน ทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะครับ แล้วก็การบวกลบเศษส่วนธรรมดานั่นเองเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อความรู้ให้เพื่อนๆด้วยเนาะอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ